ดอลลาร์
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย ไม่ใช่ได้ไง
นี่มันอยู่ในมือหนู มันไปไม่ได้
เฮ้ย
เปิดดูครับ เป็น
ขึ้นมาขึ้นมาหนึ่งดอลลาร์เลย
ช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะ New Normal วิถีชีวิตใหม่เภสัชบอดี้ Whitening Lotion โยเกิร์ตดัชชี่ จอยดัชชี่ ดีทุกวัน
โปรช็อปลดราคา สินค้าราคาเดียวกันที่โลตัสทุกสาขากว่า สองพัน แห่งสะโพกหมูหรือหมูเนื้อแดงกิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท หมูเนื้อแดงแพ็คห้าสิบห้า บาท พนมรุ้งข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท น้ำดื่มน้ำทิพย์สองแพ็คแปดสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
อย่าให้อะไรมาหยุดเราแม้กระทั่งแบคทีเรีย ครั้งแรกของ Protex ช่วยปกป้องผิวพร้อมสารสกัด flaxseed oil จากธรรมชาติ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เพื่อผิวดูสุขภาพดี ใหม่ Protex
เรามีคำหนึ่งอยากจะบอกอะขึ้นต้นด้วย L ลงท้ายด้วย E
อย่าบอกนะว่า
โลซาน
คำนี้แหละ รวมสองความอร่อย ผสานความกรอบของเวเฟอร์ โลซานทูโทน สุขอีกขั้นกับสองความอร่อยที่ลงตัว
ชนะได้ทุกเส้นทางกับนิสสันนาวาร่าใหม่ ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ พิเศษรับประกันคุณภาพรถใหม่ ห้า ปี หรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ขับฟรี เก้าสิบ วัน เมื่อจองรถภายใน สี่ เมษายนนี้
พลังแห่งมนต์เสน่ห์ พลังแห่งความหอม แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ
ยุคนี้กินอะไรก็ต้องโพสต์ โพสต์ แล้วก็โพสต์ แต่อย่าลืมเลือกกินของที่มีประโยชน์ กาแฟแคลอรี่ต่ำ ชงง่ายๆ กินแล้วโพสต์ ดื่มได้ทุกวัน Nature Gift Black Coffee ประโยชน์เพียบกับวิตามินและเกลือแร่
อากาศที่สดชื่นเย็นสบายจากธรรมชาติ อากาศสดชื่นเย็นสบายภายในบ้าน บอกลาฝุ่นละอองด้วยระบบกรองอากาศ ห้า ขั้นตอน พร้อมกำจัดแบคทีเรียภายในเครื่องด้วย ยู วี Nano แอล จี Duo Cool Thank you
ผมแห้งเสีย แชมพูธรรมดาไม่พอ ต้องใหม่ แชมพูซันซิลคอลลาเจน แชมพูใส พร้อมคอลลาเจนฟิลเลอร์ ช่วยบำรุงเนื้อกว่า และเก็บความชุ่มชื้น ช่วยเปลี่ยนผมแห้งเสียให้นุ่มเวอร์สวยวิ้งด้วยแชมพูคู่ครีมนวดซันซิลคอลลาเจน
ดื่มนม ยู เอช ที ที่มีสฟิงโกไมอิลิน เพราะทุกก้าวที่ออกไปไม่ใช่แค่การเล่น แต่คือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ เสริมเขาด้วย เอส ยี่สิบหก Gold ยู เอช ที สูตรเฉพาะที่มี
การเสียฟันและปัญหาสุขภาพเหงือกมักเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกัน ผมแนะนำยาสีฟัน Sensodyne Sensitivity and Gum ใหม่ที่ช่วยลดการเสียฟัน และช่วยทำให้สุขภาพเหงือกดีขึ้นจริง
ใหม่มิรินดากลิ่น root beer อร่อยวนไป หอม ซ่า ฟิน ลองดิ
รู้ไหมวิตามินซีที่ใช้สลายได้ในแสงแดด ลองนีเวซัน ซี แอนด์ อี วิตามินซีเข้มข้น ผิวดูใส ขั้นสุด ซึมไว double lock วิตามิน พร้อมสู้แดด ต้องนีเวียกันแดด ซี แอนด์ อี
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี โอ้ อร่อย
แค่ แปด บาท ลองเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เจออุปสรรคแค่ไหน ฉันจะไม่หยุดพัก เพียงเรามั่นใจและสู้ต่อไป
ใหม่โอโมพลัสสูตรซักกลางคืน สะอาดขาวสว่างสดใส หอมนาน หอมเจิดจ้ามั่นใจ ใหม่โอโมพลัสสูตรซักกลางคืน
วันทำงาน หมากเสริมด้วยเจเล่วิตามิน สูตรมัลติวิตามิน เก้า ชนิด เจเล่วิตามิน อร่อยดี มีวิตามิน
น้ำตบจบปัญหา หน้ามันตบเขียวริ้วรอยตบแดงผิวแห้งตบสีขาว ดูโทรมตบทองดูหมองคล้ำตบน้ำเงิน ฮาดะลาโบขายดีอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น สิบสาม ปีซ้อน
สำหรับเขาที่อยากหุ่นดี ดูเท่ lean fit and firm เป็นพิเศษ ขอแนะนำ Smart Heart Go สูตร Fit and Firm อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ เพราะเขาพิเศษสำหรับคุณ
คลายความกังวลเรื่องปัสสาวะ
กางเกงซึมซับ Certainty Go Pants มี Air Dry Technology ช่วยระบายอากาศ พร้อมลดแบคทีเรีย ลดกลิ่น ซึมซับมากขึ้น สอง เท่า ให้คุณออกไปใช้ชีวิตกับครอบครัว กางเกงซึมซับ Certainty
หนึ่งแถมหนึ่ง plus ลุ้นรับทอง ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ Official Account The Pizza Company วันนี้ถึง สิบห้า เมษายนนี้ที่ The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง เท่านั้น